ไม่กี่ยุคก่อนหน้านี้ เราอาจเห็นผู้ผลิตคอนโซลหลายๆราย แข่งกันด้วยประสิทธิภาพของตัวเครื่อง รูปแบบการควบคุมของ controller และความน่าเล่นของเกม Exclusive แต่พออินเทอร์เน็ตมีบทบาทกับการใช้ชีวิตของเราทุกคนมากขึ้น มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่รูปแบบการแข่งขันของเครื่องเกมคอนโซลจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เริ่มจากระบบออนไลน์ที่เคยเป็นลูกเล่นของแถม กลายมาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเล่นเกมแบบ multiplayer จนทำให้เกิดบริการ PlayStation Plus และ Xbox Live Gold ที่ทำรายได้เพิ่มให้กับบริษัทผู้ผลิตคอนโซลอย่าง Sony และ Microsoft ถึงหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเกิดบริการซึ่งต่อยอดมาจากความสำเร็จดังกล่าว ในรูปแบบของ PlayStation Now และ Xbox Game Pass ตามออกมา แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมทั้งสองบริษัทจึงเลือกต่อยอดบริการระบบออนไลน์ของตนไปในทิศทางที่แตกต่างกันแบบนี้ และท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจถูกกันแน่
Fight!
แม้ว่ารูปแบบการใช้งานจะต่างกันไปบ้าง แต่ทั้งสองบริการก็มีจุดประสงค์เดียวกัน คือการเล่นเกมต่างๆ ทั้งจาก First และ Third Party บนแต่ละแพลตฟอร์มได้แบบเหมาจ่ายรายเดือน ด้วยราคาที่เท่ากัน แต่สิ่งที่น่าจะทำให้ Xbox Game Pass มีความพิเศษจนดึงดูดให้มีผู้ใช้งานต่อเนื่องรายเดือนมากถึง 10 ล้านคน ซึ่งมากกว่า PlayStation Now ที่มีเพียง 2.2 ล้านคน ก็คือเราจะได้เล่นเกมใหม่จาก First Party ของ Microsoft ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมออกวางจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นเกม Exclusive ฟอร์มยักษ์อย่างซีรีส์ Halo Gears หรือ Forza ก็ตาม หากมองเผินๆแล้ว หลายคนอาจมีความเห็นว่าถ้า Sony เอาอย่าง Microsoft ก็น่าจะทำให้มียอดผู้ใช้ถึงหลัก 10 ล้านคนได้ไม่ยาก เพราะตนก็มีเกม Exclusive คุณภาพสูงที่น่าดึงดูดไม่แพ้กัน แต่การที่ Microsoft เลือกใช้นโยบายแบบนี้แล้ว Sony ไม่ได้เดินตาม ก็มีเหตุผลของมันอยู่
Get in the boat, boy.
หลังจากที่เปิดตัวมาได้ไม่สวยหรู จนถูก PlayStation 4 ทิ้งห่างในด้านยอดขายเครื่องไปเรื่อยๆ Microsoft ก็เริ่มปรับนโยบายทางการตลาดของตนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การตัดกล้อง Kinect ที่เคยบอกว่าจำเป็นต่อ Xbox One ออกเพื่อให้ขายเครื่องได้ในราคาที่ถูกลง นำเกมจาก First Party ของตนไปลงแพลตฟอร์ม PC พัฒนา Project xCloud เพื่อรองรับการสตรีมมิ่งในอนาคต มาจนถึงระบบเหมาจ่ายรายเดือนอย่าง Xbox Game Pass สิ่งเหล่านี้รวมกันแสดงให้เห็นว่า Microsoft ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการหารายได้จากยอดขายของเครื่องคอนโซลมากเท่ายุคก่อนๆ แต่กลับมุ่งไปที่การหารายได้จากการขยายฐานผู้ใช้ที่จะสามารถเข้าถึงเกมและบริการของตนให้ได้มากที่สุดเอาไว้ก่อน เพราะหาก Microsoft ยังเลือกที่จะมุ่งอยู่แต่กับการขายเครื่องเพียงอย่างเดียว แม้จะผลิตเกมที่มีคุณภาพสูงออกมามากแค่ไหน แต่โอกาสที่จะทำรายได้ก็จะไม่สูงไปด้วย เพราะผู้ที่เป็นเจ้าของ Xbox One มีจำนวนน้อยกว่าคู่แข่งอยู่มาก การเปิดให้บริการ Xbox Game Pass จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับ Microsoft ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ มันก็จะไม่เหมาะกับ Sony เพราะยอดขายเครื่องคอนโซลที่มากกว่า Microsoft เป็นเท่าตัว ยังถือเป็นช่องทางในการสร้างรายได้หลักของบริษัทอยู่ และยิ่งมีเกม Exclusive ที่น่าดึงดูดออกมาเรื่อยๆ ก็จะยิ่งทำให้ยอดขายเครื่องเพิ่มขึ้นไปเป็นเงาตามตัว พอเกม Exclusive ใดๆ ออกมาเป็นเวลานานจนรายได้เริ่มซา ก็นำมันไปลงเป็นเกมแจกฟรีบน PlayStation Plus หรือเกมใหม่ให้สตรีมเล่นได้บน PlayStation Now มันก็จะยิ่งเป็นตัวเพิ่มคุณค่าให้กับบริการจากแบรนด์ PlayStation เข้าไปอีก ทำให้ยุคใหม่ของเกมคอนโซลที่จะมาถึงในช่วงปลายปีนี้ด้วย PlayStation 5 และ Xbox Series X จะเป็นยุคที่บรรดาเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆ จะแข่งขันกันด้วย service หรือบริการมากขึ้นกว่าเดิม
I will be ready.